ครับพี่น้องผม สวัสดีครับทุกท่าน อยู่กับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม บ่าวมีคิดว่ามันสิย้ายไปอยู่หั่นเย็นนี่ หญ้าคาอ้อเหยาะนั่น กับกอกล้วยติดกุฏิปู่เนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดดีเลยพี่น้อง บุกไปอ้อยเลยอยู่ เฮ็ดจั่งใดดี พระเจ้าใหญ่เฮา แล้วก็อันนี้ แต่ว่าฮอยเข้ากองเขา เข้าอยู่พี่น้องผม เข้าอยู่ บักไม้ตะยานของเฮา นั่น เข้าอยู่ เข้ากองเขาอยู่เด้อครับเด้อ เพิ่นสิว่าบ่าวมีเว้าโพด เอาเบิ่งเอาโลด นั่น เข้าอยู่พี่น้อง แต่ว่าอ้อยหนูครับผม เอานี่เลยครับผม ว่ามันย้ายไปอยู่หั่นเย็นนี่ สิเข้าไปในวัดเลยเย็นนี่ เป็นจั่งใด เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาต เอาเข้าก่อน อ่ะ ปู่ อย่าว่ากันเด้อ เราก็เข้านี่กะไปอ้อยทางพุ้นพร้อมเลย มันต้องอยู่หญ้าคาหั่นแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าหญ้าคามันตาย โอ้ ไปแล้ว ไปพุ้นพี่น้อง บาดนี้ ไปพุ้น เทียมีกับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง เข้าไปอ้อยหนูในวัดพี่น้องผม บ่าวมีว่ามันสิอยู่หญ้าคาอ้อยเหยาะนี่ล่ะเจ้า เหี่ยวก็มี ว่าซั่นกับป่ากล้วยนี่ ว่าซั่นกับกอไผ่ เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อน เบิ่งนี่ก่อนพี่น้องผม โอ้ หมาเฮาพี่น้องผม หมาเฮา ไป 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 โอ้ หมาเฮา หมาเฮา อยู่บ่ได้เลย ติดเฮือนเพิ่นโพดพี่น้อง กำแพงเฮือนเพิ่น หนี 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 โอ้ย ล้อเลียนซื่อๆดอกปู่ โดยคุณพ่อคุณแม่เด้อ คุณ โอ้ย ถึงสองข้าง เอาไป เอาสองกองนี่พอเนาะครับเนาะ สอง <laughs> มันโหดโพด โหดโพด เขาเนี่ยมัน <laughs> เอ้ย มันห้อยมันเข้ากองเขา บ่าวมีว่าอยู่แบบ เอาไว้นี่มันบ่น่าสิหนีไปไสหนูตัวนี้ แต่ว่าก็ต้องวัดกันล่ะครับ ว่าเฮาสิได้มื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่เว้าหลายอย่างฮะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ